ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินหยังวะ channel คือเก่านะครับเนาะพี่น้อง คือเก่า กะที่มื้อนี้ก็มีแนวอยู่แนวกินบ้านเฮามาแนะนำคือเก่านั่นแหละครับ คนอีสานบ้านเฮาจะได้ก็กินอาหารอีสานคือเก่า กินแบบบ้านๆ ไปกินอย่างอื่น กินหั่นกินนี่ก็คือกินได้อยู่ แต่ว่าคันสิให้กินคักอีหลีคือกินของบ้านเฮานี่แหละนะครับเนาะ มีแต่แนวกินแซ่บๆ นะครับเนาะ ครับ เมนูนำเสนอมื้อนี้ก็สิมาเสนอเด้อครับเด้อ ก็มีอยู่สามอย่าง สามอย่างเมนูนำเสนอ แต่ว่ามื้อนี้แปลกนะครับ กินกับข้าวเจ้า <laughs> กินกับข้าวเจ้าครับ เมนูมื้อนี้กินกับข้าวเจ้า พี่น้องเอ้ย นะครับนะ เดี๋ยวแนะนำเมนูเลยนะครับเนาะ บัดนี้เนาะ นี่ครับ แกงหน่อไม้แซ่บๆ ใส่น้ำยานาง ใส่ข้าวเบือ ใส่เห็ด ใส่ไอ้บักอึ ใส่เห็ดไอ้ขอน ใส่เห็ดหูหนูนะครับเนาะ แล้วก็ใส่หมากบวบนะครับเนาะ แล้วกิน อันนี้แกงเห็ด อันนี้ขั่วก้อยครับ ขั่วก้อย ก้อยเด้ครับ ก้อยก่อนเด้ จั่งขั่วเด้ ก้อยก่อนจั่งขั่ว ก้อยแล้วก็เอามาขั่ว มันสิหอมนะครับนะ ขั่วก้อยบ้านเฮานี่ละ ก้อยแล้วจะมาขั่ว ก้อยขมๆ แล้วมาขั่วนี่ละ นะครับนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นก้อยดิบ ก้อยดิบ ซื้อเนื้อมาจากตลาด มื้อนี้ไปซื้อเนื้อมา ซื้อมาหว่างโลนึงนี่แหละ ก้อยไปครึ่งนึง ย่านหมด <laughs> ที่เหลือจะเอาไว้แกงกินครับ แกงบ้านๆ เฮาแหละนะครับเนาะ นี่ก็ก้อยดิบขมๆ ใส่บี ใส่เพี้ย เผ็ดๆ จักหน่อยก็แนวกับเพิ่นก็มีหัวหอม มีกระเทียมนะครับเนาะ ส่วนผักกับครับ ผักกับบ้านเฮาก็เนี่ย สไตล์กินหยังว่ะ channel ก็คือเนี่ย ผักกาดหินนี่ครับ ผักกาดหินนี่ ยังแซ่บเลยผักกาดหินนี่ ผักกาดหิน มีต้นหอม ต้นหอม ก็มีมะระเฒ่าใกล้สิสุกกันละ มะระขี้นกบ้านเฮาน่ะใกล้สิสุกแล้วนะครับเนาะ มีมะแข้งนะครับ มีมะแข้ง มีมะแข้ง แต่สิคักอีหลีต้องมะแข้งขมเนาะ บ้านเฮาเนาะ ต้องมะแข้งขม เดี๋ยวยังหายากอยู่มะแข้งขม ก็ใบเนี่ย ใบแขวเลื่อยนี่แหละครับเนาะ ใบแขวเลื่อยนี่แหละ แนวกับลาบกับก้อยบ้านเฮาเนาะ เนี่ย ข้าวเจ้า <laughs> กินก้อยข้าวเจ้าพี่น้อง มื้อนี้กินก้อยข้าวเจ้านะครับเนาะ เอ้า บ่ต้องเว้าหลายละ แต่ว่ามีเสียงพี่น้องมาว่าให้เว้าญ้อให้ฟังแหน่ ก็สิได้เว้าให้ฟังจักหน่อยอยู่ เว้าญ้อเนาะ อ่ะ ก็สิเริ่มเว้าญ้อบัดนี้นะครับเด้อ เว้าญ้อไทยพุ้นละ ไทยมุกดาหาร สกลนคร นครพนม เพิ่นเว้าญ้อ เว้าผู้ไทย เว้าญ้อ เว้าผู้ไทย เว้าลาว เว้าหยังหลายภาษาครับ อยู่หั่นน่ะ ไปรวมอยู่หั่นเบิดนะครับ เป็นภาษาที่ม่วน เว้ากันแล้วม่วนซื่นโฮแซวกันนะครับ อยู่กันแบบพี่น้องกันเบิดล่ะ สี่ห้าภาษาอยู่หั่น เว้านำกันเบิดเลยครับ อยู่ร่วมกันเบิดแล้วก็เข้าใจกันเบิดนะครับเนาะ อ่ะครับ มา เหิงๆ เลยสิกินแบบนี้จักเทื่อ เนี่ย ก้อยขมนี่ อันนี้ภาษาญ้อเด้ เหิงๆ เหิงๆ จังสิได้กินจักเทื่อ เนี่ยครับ เนี่ย ขั่วก้อยขมๆ บัดตาย เพิ่นว่า ผู้เฒ่า บัดตาย เพิ่นว่า ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะ ผู้เฒ่าเว้าญ้อเนาะ เว้าญ้อบัดตาย เพิ่นว่า คือคักแท้ บัดตาย เพิ่นว่า เนี่ย ใช้คำเขาใหญ่ๆ โลด คัก มา มาพี่น้อง ตะกี้ผู้เฒ่าฆ่างัวอยู่บ้าน ฆ่างัวเพิ่นสิปันภูตกันนะครับ ปันภูตกันเด้ ผู้เฒ่ามันก็หยอกกันในบ้านเนี่ย หยอกกัน โอ้ย มันคือภูตใหญ่แท้ เพิ่นว่า มันคือภูตใหญ่แท้ เพิ่นว่า ว้าย ผู้เฒ่าทางหนึ่งเพิ่นก็ใจ เพิ่นก็โมโหเนาะ โมโห ว้าย กูภูตใหญ่หม่องใด เพิ่นว่า ผู้เฒ่าทางอื่นนะ เพิ่นมาอยู่บ้านเฮานั่นน่ะ ทั้งที่แท้น่ะเพิ่นได้ภูตใหญ่ <laughs> ได้ภูตเนื้อใหญ่เนาะ <laughs> ก็เป็นใจอยากหัวอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ กำเหิงจะไปบ้านเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเว้าญ้อคือเก่าหั่นล่ะ เว้าญ้อ ก้อยกินกับข้าวเจ้า ขมล่ำดีแท้ บัดตาย ญ้อเพิ่นว่าบัดตาย บัดตายแซ่บคัก มิงเนี่ยมิง เพิ่นมิง แกงหน่อไม้เนี่ย เฮ็ดเองหมดเด้ครับเนี่ย เฮ็ดเองหมดเด้ ตักมาอย่างละหน่อยซื่อ ตักมาอย่างละหน่อย หน่อไม้ก็ทุบเอาเด้ บ่ได้ไปนั่นเด้ บ่ได้ไปฝานไปหยังมาเด้ ทุบเอา คักแบบเนี้ย บัดตาย แซ่บอีหลี เนี่ย ผักกาดหินเนี่ย นำเข้าไปโลด ผักกาดสอยเนาะ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นเนาะ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นผักกาดสอย แม่นบ่ จำบ่ได้คือกัน <laughs> เหิงแล้ว เหิงแล้วจำบ่ได้ มา มาพี่น้องมา มันจะแนวแซ่บๆ เนี่ย อีสานบ้านเฮาคือกันล่ะ นะ เข้าไปติดตามนะครับเด้อ มีแนวคักแนวกินน่ะ ช่องกินหยัง กินหยังวะ ช่องกินหยังวะ channel เข้าไปกดเบิ่งโลด ยูทูบอะนะ มีหมดคู่คนนั่นแหละตอนเนี้ย มีหมดคู่คน ยูทูบน่ะ กดเข้าไปเบิ่งโลด โอ้ แกงหน่อไม้คือคักแท้ บัดตายเลยเนาะ นี่นะ โอ้ ก้อยขมอำลำแท้ คักแท้ ขมลำอยู่ก้อย ใส่บีบักหลาย มิง มิง กินคำใดก็มิง มาพี่น้อง มา มา กระเทียมเนี่ยกัดไปโลด บ่ต้องปอก กัดกินไปโลด คัก คักอีหลี เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเข้าไปเบิ่งแน่ คักอยู่เลย ช่องกินหยังว่ะ channel นั่นน่ะ มันสิมีแนวดีๆ อีกหลายแนวอยู่ ก็สิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่น้องไทยญ้อ ผู้ไทยลาวทางบ้านเฮาเบิ่งอยู่ หลายๆ มีหลายคลิปอยู่ครับเนาะ แล้วเข้าไปจอบเบิ่ง สิเป็นแนวใด ขั่วก้อยเลยคักอีหลี กินคำใดก็มิ่งเข้ามิ่งเข้า อ่ะ โอเคครับพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ละ ฝากติดตามไปเด้อครับเด้อ ช่องกินหยังวะ channel กดเข้าไปเบิ่งโลด ยูทูบครับ แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาคือเก่านั่นแหละครับเนาะ เอา คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ